Coffee time. <sighs> Afternoon. ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วง เกือบ ไม่เกือบละบ่ายสาม ก็นะคะ วันนี้ป้านุชเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล <sighs> วันนี้จะมาเมาเรื่อง ความฝันของผู้หญิงเรา เผอิญกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ไป follow up การตรวจสุขภาพหลังจากการได้ขูดมดลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เรื่องนี้อาจจะเป็น เรื่องของผู้หญิงล้วนๆนะคะ ถ้าเกิดคุณชาย พี่ชาย น้องชาย หรือคุณผู้ชายทั้งหลายเข้ามาฟังช่องปนุษนะ ก็ฟังได้นะคะ จะได้ไปปรับปรุงกับคนรอบตัวรอบข้างก็คือแฟนหรือภรรยานะคะ ว่าผู้หญิงเราเนี่ย มีความฝันไม่น้อยกว่าคุณผู้ชายนะคะ แต่ความฝันของผู้หญิงเนี่ยอาจจะละเอียดมากกว่านะคะ เหมือนทรายละเอียดนะคะ ไม่เหมือนเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน เหมือนคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่า กลับมานี่ก็ประมาณเหนื่อยถูกไหมคะ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือ วัยทองสิงร่างนะคะ ร้อนขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็หนาว แล้วก็ร้อน แล้วก็หนาว เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง perimenopause กันหรือวัยทองอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็ประมาณว่า อยากจะมาสรุปเรื่องของ คุณชายนะคะ ว่าที่สามีที่แต่งมานะคะ คนแคนาเดียน แล้วเขาได้พาป้านุชมาอยู่ที่ประเทศบ้านเมืองเขานะคะ แล้วก็เผอิญ ว่าไปดูหนังเรื่อง Pretty Woman ใครเคยดูบ้างเอ่ย เป็นหนังยุค 90 หรือยังไงนี่แหละนะคะ ที่มีจูเลียโรเบิร์ตกับพี่ริชาร์ดเกียร์โลมาชอบมากเลยอะนะคะ เป็นนางเอกพระเอกนะคะ แล้วเราก็ดู เรื่องนี้นะคะ ยิ่งดูก็แบบ นี่เป็นรอบที่เท่าไหร่อ่ะ รอบที่5หรือที่6ได้มั้งนะคะ ถ้ามีเวลาว่างหรือบางที เขามีฉายให้ฟรีก็จะนั่งดูนะคะ ก็วันนี้ได้โอกาสได้นอนดูนะคะ เพราะว่าปวดท้องมาก ก็มานั่งคิดย้อนเรื่องชีวิตของตัวเองนะคะว่าเออเนาะ เราไม่สวยเหมือนจูเลียโรเบิร์ตนะคะ แต่ชีวิตก็ใกล้เคียงกันนะคะ คืออะไร ถ้าคนตามหนังเรื่องนี้ มาคอมเมนต์กันหน่อย นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเราว่าใครมีชีวิตเหมือนตัวละครเรื่องนี้บ้างนะคะ ว่าจากเป็นสาวขายบริการจากข้างถนน มาเจอผู้ชายที่ หล่อแล้วรวยเป็นนักธุรกิจ โอ้โห ฝันของทุกคนทุกใช่ไหมคะ ป้านุชคือหนึ่งในนั้นนะคะ ที่เราไม่คิดว่าเราจะมาอยู่ ทุกวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าด้วยบุญหรือบาปหรืออะไรก็แล้วแต่มันน่าจะคงจะปะปนกันไป ประเด็นก็คือก็ เรื่องของปนุษเนี่ยกับคุณชายเนี่ยก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ที่คลิปเกี่ยวกับเรื่องการทำสปานะคะ แล้วปนุษปิดสปาปลายปี 2010 พร้อมกับปิดชีวิตคู่กับคุณชายด้วยเหมือนกัน คืออะไร เดี๋ยวลองมาฟังคลิป ถัดไปนะคะ ตอนนี้ก็มานั่ง emotional ความรู้สึก ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงเราหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความฝันนะคะมีใครสมหวังในความฝันบ้าง แล้วมีใครที่ยังฝันอยู่แต่ฝันยังไม่เป็นจริง อย่ายอมแพ้นะคะ ความฝันน่ะดีนะคะ แต่ก็อย่าให้เกินเลยนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง เราไม่รู้ สิ่งแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนค่ะ ก็หนังจบด้วยประมาณว่าเขา happy ending ผู้ชายไปที่อพาร์ตเมนต์ นะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครรู้ ถูกไหมคะ ไม่มีใครรู้ แต่ความจริงเนี่ยของเราเนี่ยรู้ เดี๋ยวกลับย้อนไปตั้งแต่ปนุษทำช่องคลิป Nuchy Storytelling Thai Canada นิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับปนุษมาทำคลิปช่องนี้ได้ยังไงนะคะ ก็ประมาณว่า มีเพื่อนหลายคนนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศเป็นมาดาม เป็นสาว สาวกสามีต่างชาตินะคะ บางกลุ่มบางกลุ่มเขาก็มาคุยมาแชร์เรื่องรายละเอียดกัน แล้วก็เรื่องเราก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็น อะไรไอเดียที่เกิดเด็กรุ่นใหม่ที่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เด็ก Asian หรือคนไทยเนี่ย จะชอบอยากจะมีสามีต่างชาตินะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเมืองไทยเราค่อนข้างที่จะเกิด ยุคที่ผู้ชายหายไปไหนหมด เข้าใจไหม ไอ้คนที่อยู่เขาก็แต่งงาน ไอ้คนที่ไม่อยู่ก็ดันสวยกว่าผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ความรู้สึกของปนุษนะ แล้วก็ไอ้คนที่ดีก็คงจะมีสักที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่เผอิญเราหากันไม่เจอถูกไหมคะ แล้วเผอิญช่วงนี้ก็ เมืองไทยเป็นประเทศเปิดถูกไหมคะ นักท่องเที่ยวเข้าเยอะมาก ก็หนุ่มๆก็มาเยอะกับการท่องเที่ยวถูกไหมคะ ของปนุษนี่ ก็ประมาณหนึ่งในนั้นที่ว่าปนุษเป็นสาว BA ทำงานอยู่แถวสุขุมวิทโรบินสันนะ ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วถูกไหม มาเราย้อนหลังนิดนึงเผื่อใครไม่รู้จักปนุษตั้งแต่ต้นๆว่า เอ๊ะ นางนี่นี่มาคุยเรื่องผัว มาได้ยังไง มาเริ่มแต่งตั้งแต่ตอนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาเล่าสั้นๆตรงคลิปตรงนี้ เพราะว่าดูหนังเรื่องนี้ก็นึกถึงเราว่า เออเนอะกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ เราก็เหมือนในหนังเรื่องนี้นะ แต่เพียงว่าเราไม่ใช่ ผู้หญิงบริการนะคะ แต่ป้านุชก็เชื่อว่าผู้หญิงบริการหลายคนที่บ้านเรานะคะ ก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ประเทศนอกต่างประเทศนะคะ ที่นี่ก็มี แล้วก็มีหลายคนที่ป้านุชรู้จักนะคะ อันนี้เราก็ไม่ก้าวก่ายกันนะคะ เพราะแต่ละคนก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีสิ่งที่จำเป็นต้องจากลา ที่เมืองไทยเพื่อจะมาหาอนาคตชีวิตที่ต่างประเทศรวมทั้งป้านุชด้วยนะคะ ก็อย่างเนี้ยค่ะป้านุชก็เป็นสาว BA นะคะ เจอเพื่อนสาวนะคะ พวกเพื่อนสาวกระเทยทั้งหลายนะคะ ขายเสื้อผ้ายีน เสื้อผ้าบุรุษอะไรเงี้ย ตกเย็นเราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ถูกไหมคะ ตามซอย ก็เดินเข้าไปในซอย น่าจะซอย 23 หรือซอย 11 ที่มีโรงแรมหรือคอนโดที่เขาเรียกว่า President Park อะนะคะ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ก็เป็น 3 ตึกสูงๆ สมัยก่อนเป็นอะไรที่ป๊อปมาก หรูมากนะคะ เขาเรียก President Park ป้านุชก็เดินเข้าไปก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน เราก็นั่งเนาะตามภาษาสาวก็จิกกัน โอ๊ย ตึกอะไรเนาะสูงสูง ฉันจะมีปัญญา จะได้ไปเดินหรือไปเห็นไหม หรือได้ไปอยู่สักตึกสักห้องไหมไอคอนโดเนี่ย ก็แค่พูดแบบเปื่อยๆเปิ้นๆไปนะคะ เพื่อนสาวก็บอก โอ๊ยอี ฝันไว้ก่อนอย่าหล่อน ที่เนี่ยเขาแพงเขาหรู ส่วนใหญ่ก็มีแต่ฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะ หน้ากากๆอย่างเธอน่ะไม่ได้หรอก ก็บอกหน้าฉันกากตรงไหน ฉันอุตส่าห์มาขายเครื่องสำอางนะคะ ยี่ห้อดังด้วยอะไรประมาณนี้ เราก็คุยจิกกันตามภาษาเพื่อนสาวนะคะ แต่ก็ไม่คิดไม่คาดหวังนะคะ ว่าเราจะได้ไปนอนอยู่ในตึกนั้นวันหนึ่ง คืออะไร ก็คือคุณชายเนี่ยเขาก็มายืนรอผู้หญิงที่หน้าห้างโรบินสันนะคะ แล้วปกติเนี่ยป้านุชก็ทำงานอยู่ห้างนั้นนะคะ เคาน์เตอร์ป้านุชนี่จะอยู่ตรงประตูด้านเข้าเลยนะคะ ใกล้กับแมคโดนัลล์ถ้าใครจำได้นะคะป้านุชก็เหมือนเดิมค่ะ แต่งตัวผอมกว่านี้เยอะเลย มัดผมเหมือนแอร์โฮสเตสนะคะ เหมือนแอร์โฮสเตส เราก็เห็นคุณชายคนนี้เขาก็มายืนเวลาเดียวกันนะคะ ทุกวันอังคาร เวลาเดิมที่เดิม แล้วผู้หญิงที่มารับไม่รู้ว่าคนเดิมหรือเปล่า ไอการที่เราอยู่ในห้างบางทีเราก็เบื่อนะ เราไม่มีลูกค้าเราก็แบบหาเซาะหาแซะแซวคนนู้นคนนี้ก็ดันเหลือไปเห็นคุณชาย เพราะผมเขาสีทองมาก ผมเขาสีทอง แล้วร่างกายเขาแบบนักกล้ามแบบมันเตะตาไม่เห็นก็ไม่ได้ก็หล่อนะหล่อนะเขาหล่อนะ ก็คุยกับเพื่อนข้างเคาน์เตอร์เขาบอกโอ้โหไอ้นี่มันมาได้ทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็เวลาเดิม แล้วเขาก็ไม่เคยให้มือผู้หญิงนี่หรือตัวผู้หญิงออกมาจากรถแท็กซี่นะคะ เหมือนว่าเขานัดผู้หญิงแล้วก็แบบควักมือเรียกเขาแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปด้วยกัน จะเห็นอย่างนั้นประมาณเกือบ2เดือนหรือเดือน2เดือนนี่แหละ แล้วก็โอเค เขาก็แค่ฝรั่งคนหนึ่งที่มาเที่ยวจีบสาวที่เมืองไทยอะนะคะ ออกจะหล่อซะขนาดนั้น พอมีอยู่วันหนึ่งเหมือนเดิมวันอังคาร เวลาเดิมป้านุชก็ยืนขายของเหมือนเดิมนะคะเราก็ประมาณว่าทำเคาน์เตอร์ทำเลคเชอร์อะไรของเราไป คุณชายก็เข้ามาข้างในป้านุชก็เป็นคนแรกที่เขาเจอนะคะด้วยความที่เขาคิดว่าเราเป็น reception นะคะหรือประชาสัมพันธ์เขาก็ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน Where is the bathroom? Where is the toilet? Where is the bathroom? เราก็พูดเป็นบ้างนะคะ It's upstairs. You take elevator. It's upstairs, second floor, blah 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 แล้วก็ว่าไป ก็บอกไปตามหน้าที่นะคะเขาก็มองหน้าเราแล้วก็ thank you แล้วเขาก็เดินจากไป โอเค แค่นั้นจบ แต่ก็เหมือนเดิมวันอังคารคุณชายเข้ามานะคะแล้วเขาก็เหมือนเดิมที่ว่าเข้ามาในเคาน์เตอร์ป้านุชเข้ามา knock knock นะคะ knock knock เคาน์เตอร์เพราะเอิญป้านุชอยู่ข้างใต้เคาน์เตอร์นะคะกำลัง กินลูกชิ้นปิงปองเต็มปากเลยค่ะไอ้คำว่าไอ้ที่เขา knock knock มาเนี่ยแล้วเราเพิ่งไปออฟฟิศมาถูกไหมคะก็แวะซื้อลูกชิ้นของโปรดมากินก็เข้าใจนะว่ากลิ่นปลาเนี่ยมันหึงก็พยายามจะแอบกินในเคาน์เตอร์ พวกเพื่อนสาวทำงานห้างเนี่ยจริงไหมเราต้องแอบกันกินนะต้องซุกหัวเข้าไปในเคาน์เตอร์นะกว่าจะได้กินของเนี่ยคุณชายก็นั่งๆแล้วก็โผล่หัวมานะคะ ก็ลูกชิ้นก็เต็มปากแล้วก็นึกว่า manager หรือผู้จัดการฟลอร์นะคะ จะมาตรวจที่ไหนได้ เขาก็ถามว่า "How are you?" บอกเราก็พูดไม่ได้อะลูกชิ้นมันเต็มปากบอก wait เออเออนี่แล้วก็คายลูกชิ้นออกเราก็ถาม "How can I help you?" เขาก็หัวเราะนะคะเราก็เข้าใจว่ากลิ่นปากเนี่ยมันค่อนข้างแรงลูกชิ้นปลาเนาะเราก็ "How can I help you?" เขาก็หัวเราะเออโอเค ขอโทษนะไม่ได้มากวนนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ ก็จนเป็นประเด็นว่าเขาเชิญป้านุชไปออกเดทเข้าคลิปนะคะก็อย่างที่รู้ๆนะคือป้านุชอะช่วงนั้นจะมีหนุ่มมาจีบต่างชาติค่อนข้างเยอะเพราะเราเป็นสาวผิวสีแทนเนาะภาษาอังกฤษเราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอย่างเราก็โสดถูกไหมช่วงนั้นป้านุชก็มีลูกแล้วค่ะมีลูกทั้งสองคนแล้วนะคะ ก็อยู่คุณตาคุณยายก็อะไรปู่กับย่าเข้าไปนะคะ เราก็มาใช้ชีวิตทำงานปั๊มเงินส่งให้เขาถูกไหมคะ ก็มาเผอิญก็มีผู้ชายที่เป็นทำงานสถานทูตคนอังกฤษนะคะ คนอังกฤษนะคะก็มาจีบใส่สูทมาเลยหล่อเฟี้ยวมาเลยป้านุชก็ไปออกเดทกับเขานะคะ แต่ก็เผอิญทนกับความเจ้าระเบียบเขาไม่ได้นะคะ เก้าอี้เวลานั่งเขาสอบก็ไม่ได้นะถ้าใครติดตามช่องป้านุชแรกๆนะอาจจะได้ฟังเรื่องตรงนี้นะคะ แต่ก็ขอมาตอกย้ำให้กับคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวของป้านุชว่าป้านุชมาอยู่เมืองนอกได้อย่างไร ถูกไหมคะแล้วมาเปรียบเทียบกันหนังเรื่อง Pretty Woman นะคะที่จูเลียโรเบิร์ตเขาได้เจอกับคุณริชาร์ด Gear แล้วก็ตกหลุมรักกันอะไรประมาณนี้นะคะ คล้ายๆเรื่องของเรา ก็ไปออกเดทสุดท้ายก็ไม่ชอบแบบเพราะเขาเจ้าระเบียบเกินสั่งนู่นสั่งนี่อะไรประมาณนี้ฉันยังไม่ได้แต่งกับเธอเลยแต่แบบ มาบงการเราอะไรประมาณนี้นะเราก็แบบพยายามปฏิเสธเขาแล้วก็มีอีกหนุ่มหนึ่งอันนี้เป็นหนุ่มพวกคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็หัวล้านนะคะแต่ก็ค่อนข้างที่สนุกสายปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะคะเราก็ไปบาร์กันไปเที่ยวกันคุณชายก็ชวนเราไปที่อพาร์ตเมนต์นะคะพอไปชวนเราไปอพาร์ตเมนต์เราขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะคะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้แต่เผอิญกระบุญเนาะ เมียเขามา บอกเขาลืมของเขาจะกลับต่างจังหวัดแล้วก็ แฟนเขาเนี่ยเขามีกุญแจเขาก็ไขเข้ามาป้านุชก็ออกประตูพอดีก็ตุ้มเจอกัน ตกใจ โอ้ยไอ้โรถหลอกฉันมาว่าไม่มีเมียที่ไหนได้ เราก็บอกพี่ไม่ได้มีอะไรกับเขานะน้องจัดการเองขอโทษนะคะ พี่ไม่ได้มีอะไรเราก็ปล่อยเขาก็เนี่ยค่ะโดนหลอกไปถึงห้องแล้วมันก็ตอแหลฝรั่งตอแหลมีเยอะนะคะอย่าหลวมตัวไปนะคะ ส่วนคุณชายที่แต่งมาเนี่ยเขาก็แบบ เราพูดยังไงอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าแบบเสื้อกล้ามรองเท้าแตะกางเกงขาสั้น ไอเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขานี่เป็นนักธุรกิจถูกไหมคะมีอยู่วันหนึ่งเขาก็แบบชวนเราออกเดท นะคะชวนเราออกเดทเราก็บอกว่าออกเดทที่ไหนเราก็ไม่อยากไปที่บ้านเขาเพราะเราก็เป็นประวัติ ซ้ำรอยกับไอ้ตาหัวล้านหรือเปล่าเราก็ไม่อยากเป็นถูกไหม เขาบอกงั้นดูหนังเราบอกดูหนังที่ไหนบอกดูหนังที่นี่แหละเอ็มโพเรียมอะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกโอ้ยเอ็มโพเรียมเฉลอหรูนะเอ็มโพเรียมเนี่ยเขาบอกย่า ไปเอ็มโพเรียมกันอ่ะไอความที่เราก็ไม่รู้ว่าเอ็มโพเรียมห้างเอ็มโพเรียมมันจะหนาเพราะช่วงนั้นป้านุชยังไม่ได้ย้ายเคาน์เตอร์ no ป้านุชย้ายไปอยู่เคาน์เตอร์เอ็มโพเรียมก่อนตอนเอ็มโพเรียมเปิดห้างเอ็มโพเรียมนะเราถึงต้องย้ายไปอยู่โรบินสันใช่ละใช่ละขอโทษนะคะแต่ป้านุชไม่เคยขึ้นไปข้างบนเพราะรู้มันหรูช่วงแรกๆมันเปิดมันหรูมันแพงค่าตั๋วโทรศัพท์อะไรหนังมันก็คงจะแพงเราก็ไม่ได้สนใจทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน นะคะคุณชายบอกเธอเคยไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ของเอ็มโพเรียมยังบอกไม่เคยมันแพงไม่กล้าไปบอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันพาไป เราก็ไปเราก็ไม่มีเสื้อผ้าเนาะเราลูกสองเราไม่มีเงินอ่ะเนาะเราก็แต่งตัวแบบ ที่เราหาได้ก็ป้านุชก็ไปยืมเสื้อผ้าพี่สาวใส่พี่สาวก็ตัวเตี้ยกว่าเวลาใส่แล้วมันก็จะสั้นกว่าแขนเราถูกไหมเพราะตัวเขาสั้นกว่าเลยทุกอย่างมันจะสั้นคุณชายเขาเห็นเราก็บอกเธอจะใส่ชุดนี้เข้าโรงหนังเหรอบอกก็เนี่ยก็มีแค่นี้เขาบอกมันเย็นนะมันหนาวนะแล้วเราคงพาสาวๆมาเยอะเหรอถึงรู้ว่ามันหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หัวเราะเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็พาป้านุชไปซื้อเสื้อสูทตัวหนึ่งใส่ 5,000 บาทโอ้โหป้านุชล่อซะ 5,000 บาทเลยเขาก็จ่ายให้นะโอเคเป็นการลองใจเขาอย่างหนึ่งว่าใจเขาถึงขนาดไหนอ่ะก็ดูหนังเสร็จแล้วก็เดท ด้านนอกกันมาเรื่อยๆนะคะจนยังมีวันหนึ่งเขาก็บอกว่า ไปที่คอนโดผมไหม เราบอกโอ้ทูอยู่คอนโดเหรออะไรนึกว่าอยู่โรงแรมก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรม แต่ผมเช่าเป็นคอนโดเพราะผมอยู่เมืองไทยซะส่วนใหญ่เราก็บอกโอเคได้สิ ป้านุชก็ไปนะคะสุดท้ายเขาก็อยู่ไอ้ที่ตึกที่เรานั่งสตอกับเพื่อนสาวเราว่าสักวันหนึ่งอ่ะฉันคงไม่มีปัญญาหรือวันหนึ่งฉันคงไม่มีปัญญาฉันจะคงจะไม่มีปัญญาเข้ามาอยู่ในตึกนี้หรือมาแค่มาเห็นมาดูสุดท้ายวันหนึ่งป้านุชก็ตื่นในตึกนั้นนะคะนอนกำแพงเห็นโอ้ยอันนี้เหรอคอนโด President Park เนี่ยนะคะคนเราเนี่ยความฝันหรือความหวังเนี่ยบางทีอย่าไปหมดหวังหมดฝันอะไรประมาณนี้นะคะก็แบบเราก็มานั่งนึกดูหนังเรื่องนี้วันนี้ก็เนาะจำได้เลยว่าเราเคยพูดนะว่าสักวันหนึ่งล่ะหรือสักครั้งหนึ่งเราคงไม่มีโอกาสเราไม่มีบุญไม่มีวาสนาได้มาอยู่ตรงณจุดนี้เหมือนกับที่หลวงปู่หลวงตาพูดป้านุชน่ะจะต้องมาอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มาอยู่ไกลซะด้วยนะคะเพราะด้วยไม่ถูกกับคุณแม่ถูกไหมแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้พอมาดูหนังวันนี้ก็มานึกรู้สึกเจ็บๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องของป้านุชเนี่ยใกล้ๆจะจบของคุณชายแล้วว่าร้านก็จะปิดถูกไหมคะคุณชายเขาก็อย่างที่บอกนะคะตอนแรกที่เรารู้จักกันนะเขาดีกับป้านุชมากนางสุภาพบุรุษโรแมนติก take care ทุกอย่างนะคะก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีบ้างที่แบบพาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะคะที่มาเลเซียหรืออินโดนีเซียเนี่ยที่ไปดูแข่งรถนะคะเรานั่งแท็กซี่อยู่แล้วอยู่ๆก็เอามือล้วงนมเราเข้าไปนะคะแท็กซี่มันก็ถามเราว่าอยู่โอเคป้านุชนี่ปัดมือเขาเพราะเขาเมานะคะเราก็ไม่ชอบเขาไม่ให้เกียรติเรานะคะตั้งแต่นั้นป้านุชพอกลับเมืองไทยปุ๊บป้านุชก็ไม่คุยกับเขาเขาก็มาง้อมาตามง้อนะคะก็เอาดอกกุหลาบมาให้ช่อใหญ่มากนู่นนี่นั่นเขาขอแก้ตัวอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็แบบโอเคเขาทำไปด้วยความเมาแล้วอย่างเขาก็บทที่เขาดีเขาก็ดีนะคะเวลาถ้าเขาไม่ดื่มเหล้าเนี่ยเขาดีมากเขาบอกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยนี่จริงๆไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยนี่เรื่องหนึ่งนะคะแต่เพื่อนฝูงที่คบด้วยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเล่ากันว่าเพราะสาเหตุอะไรนะคะก็ถึงมาจุดที่ว่าเขาให้กุญแจป้านุชคอนโดนะคะเราก็มีอะไรกันแล้วนะคะเราก็แบบก็ดีอะนะอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกติไม่ต้องการรายละเอียดนะเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอตอนนั้นป้านุชก็ยังทำงานนะคะก็เจอเขาก็ช่วงวันวีคเอนหรือวันเสาร์อาทิตย์หรือที่มีโอกาสนะคะเขาพยายามที่จะมาหาป้านุชแล้วก็รอป้านุชอยู่ที่คอนโดอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่วันนึงเขาก็บอกอ่ะกุญแจ เธอย้ายมาอยู่กับฉันก็ได้นะ เพราะว่าเธอจะได้ไปทำงานง่ายขึ้น เพราะตอนนั้นป้านุชอยู่แถวนนทบุรี นะคะเตเลยอะตลาดคลองแปดอะอยู่สุขุมวิท นะ คุณนึกภาพแล้วกันจะต้องเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์นั่งรถเมล์พอนั่งรถเมล์แล้วก็ขึ้นเรือก็คลองแสนแสบพอนั่งเรือเสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปที่ห้าง เหนื่อยนะคะไอตอนเช้าไม่เท่าไหร่ไอตอนกลับกลางคืนนี่มันลำบากมากไอรถสาย38ก็ไม่ค่อยมี บางทีเพื่อนสาวที่แบบ <coughs> โทษนะคะ ที่แชร์ค่ารถแท็กซี่เขาก็กลับบ้านกันก่อนก็เหลือเราเราก็แบบ ใช้เงินจ่ายค่าแท็กซี่บ่อยๆ มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าต้องเก็บไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอออันนี้มันใช่โอกาสหรือเปล่า ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าโอกาสจริงๆนะป้านุชก็เลยบอกว่า เธอแน่ใจเหรออะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกห้องตั้งหลายห้อง เธอจะอยู่ห้องเดียวกับฉันก็ได้ เพราะฉันก็อยากให้เธออยู่ห้องเดียวกับฉัน แต่ห้องมีอีกสองห้องถ้าเธอยังไม่สะดวกก็อยู่ห้องไหนเธอก็อยู่ไปนะ อะไรอย่างเงี้ย เราบอกฉันก็ยังทำงานก็อยู่ก็ทำงานไปอะไรเงี้ย ฉันจะได้ไม่เหงาจะได้มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออเนาะเราก็ลูกสองแล้วเราก็ไม่อยากเล่นตัวเยอะเข้าใจปะ ใช่ไหมเหมือนนางเอกอะ เราทำงานอาชีพนี้มาไม่ใช่ว่าเราโสดหรือเราสดหรือดีกว่าไปคนอื่น เราก็อยากมีงานมีเงินมีโอกาสที่ดีอยู่โรงแรมหรูอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ สุดท้าย ก็ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามีอยู่จุดจุดหนึ่งที่เขามีอาการเริ่ม กินยาเยอะไอยาพวกนี้ป้านุชก็ไม่รู้นะคะ ก็มีจุดหักว่าเขาเนี่ยเกือบจะ ฆ่าตัวเองตายโดยการกระโดดตึก แต่เผอิญเราอยู่ตรงนั้นเราก็เหมือนก็เป็นคน save him life นะคะช่วยชีวิตคุณชายแล้วก็ส่งโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องขึ้นมาว่าเขานะกินยา overdose นะคะไอยาของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นยาที่เป็นสารเสพติดโดยตรงอะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่พอไปส่งเขาไปที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกยานี้ไม่ดียานี้ไม่เขากินเยอะเกินไปไงคะเพราะว่าคนทำงานเรื่องหุ้นเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้มันทำให้เขาเครียดแล้วบางทีดูโทรทัศน์หลักทรัพย์ที่นี่กับเมืองนอกมันไม่ตรงเวลากันไงคะมันก็เลยทำให้เขาสุขภาพยิ่งแย่ลง เผอิญเขาโชคดีอะที่มีเราอยู่ดูแลเขานะคะได้ค่ะกับไอ้ความที่เรา ดูแลเขาเนี่ยมันก็เลยได้ใจเขา เอาแค่นี้ดีกว่า นะคะแล้วก็เขาก็เชิญคุณแม่เขามาเยี่ยมมาหาเรามาดูตัวลูกสะใภ้ที่เมืองไทยนะคะก็พี่เขา นะคะแล้วก็พี่เขยเขาก็แค่นั้นเราก็เที่ยวกันนะคะแล้วก็เกิดอาการที่เขาเป็นอาการชักเป็นลมบ้าหมูนะคะเราก็อยู่ช่วยเขาประคองเขาจน อาทิตย์สุดท้ายที่คุณแม่เขาจะกลับ เขาก็ขอเราแต่งงานที่ภูเก็ตนะคะ เราก็แบบแน่ใจนะ อะไรอย่างนี้เขาบอกแน่ใจ ก็เนี่ยค่ะ เรื่องก็เลยขึ้นมาว่าเขาทำเอกสารวีซ่าจ้างทนายความในฝ่ายของเขานะคะป้านุชไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้นตรงนั้นนะคะ แล้วก็ต้องไปจดทำหนังสือเกี่ยวกับสัญญาว่าถ้าเกิดการแต่งงานนี้หรือสมรสนี้ไม่เขาเรียกอะไร doesn't work หรือ fail ใน future นะคะป้านุชก็จะได้เงินจำนวนนี้จำนวนนี้เป็นค่าตอบแทนในการหย่าร้าง แต่เผอิญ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 ไอ้สิ่งที่เราไปจดเนี่ย เราไม่มีความรู้ด้านกฎหมายไงคะ และอย่างกฎหมายไทย กฎหมายเมืองนอกเนี่ย คนละฉบับกันนะคะ ในตอนนั้นนะคนละฉบับกัน เรามาหูตาสว่างก็ตอนที่เราเจอทนายความที่นี่ มันคืออะไร เดี๋ยวป้านุชมาเล่าให้ฟัง ว่าตอนหย่าคุณชายต้องเจอประเด็นอะไรบ้างนะคะ ก็เลยมาดูหนังเรื่องนี้ก็รู้สึกเออว่าเฮ้ยทำไมเหมือนเราจังเลย หรือเราไปเหมือนในหนัง หรือหนังมันไม่เหมือนเราไม่รู้นะ แต่เผอิญเราสวยไม่เท่านางเอกไง แต่เรื่องก็คล้ายๆกันก็เออเขาก็อยากทำตัวให้ดีขึ้นเขาอยากมีโอกาสนะคะ ผู้ชายก็ยอมรับนางนะคะแล้วก็มาแปลกใจว่าตอนสามีป้านุชเนี่ยคุณชายเนี่ย ตอนที่เขาแต่งเรามาเนี่ย ซึ่งเขาอยู่เมืองไทยเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ อย่างน้อย 11 หรือ 12 ปีเนี่ยเขาอยู่แน่นอน เขาก็กระล่อนตามประสาผู้ชาย แล้วเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่หน้าตาเขาก็ดี เงินเขาก็มี แต่ทำไมเขาเลือกป้านุชทำไมเขาเลือกเรานะคะทำไมเขาเลือกเราคำถามเพราะมาเรามาคำถามตอนที่ทะเลาะกันใหญ่ ๆ ตอนที่เราจับได้ว่าเขาไปนอนอะไรกับใครเนี่ยคะแล้วก็บอกอ๋อไอคนที่เธอไปคบๆนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงทำงานกลางคืนนะคะแต่เราเนี่ยทำงาน BA ก็อาจจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่านักธุรกิจเนี่ยเพราะไม่ได้ดูถูกสาวๆที่ทำงานกลางคืนนะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะเรารู้ว่าบางคนอยากทำบางคนก็ไม่อยากทำด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าผู้ชายเนี่ยแล้วเขาเป็นคนต่างชาติเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนฝูงหรือนักธุรกิจด้วยกันถ้าเขาถามว่าภรรยาคุณทำงานอะไร มันก็เป็น image หรือเป็นภาพพจน์อย่างหนึ่งว่าโอ้ภรรยาผมทำงานเครื่องสำอาง กับภรรยาผมทำงานกลางคืน ด้านบริการ คุณเข้าใจความหมายไหมนะคะ อันนี้เราให้เกียรติกันนะ เพราะเราก็บอกผู้ชายหลายคนที่เขารู้ว่า โอ้ย ประเทศไทยมีผู้หญิงหากินเยอะ มีโสเภณีเยอะป้านุชก็แก้ตัวทุกครั้งนะคะว่า ประเทศที่มีผู้หญิงหากินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวมันมีทุกประเทศ อาจจะเยอะกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะพยายามเปิดใจกว้างๆว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งสวยงามอีกเยอะ ผู้หญิงไทยเราสวยอยู่แล้ว ถูกไหมคะ อย่างวันนี้ปล่อยผม เนี่ยนะคะก็เลยอยากมาคุยเรื่องผู้หญิงที่ ดูละครเรื่องนี้ Pretty Woman แล้วเราก็เพิ่งไปดูมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มีน้ำตาซึมน้อยๆ นึกถึงตัวเราว่าเออเนาะ กว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ก็คล้ายๆกันหนังนะคะจากล้มๆลุกๆอยู่ๆก็มาอยู่เมืองนอก แต่งงานกับนักธุรกิจนะคะ แล้วเขาก็รับเลี้ยงเรา พาเรามาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ แล้วเราก็มามีชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ตอนจบของหนัง Pretty Woman ใครได้ดูบ้างคะ คอมเมนต์มาด้วยว่าได้ดูแล้วชอบมากน้อยขนาดไหน แล้วคิดว่าเรื่องของปนุษเนี่ยคล้ายๆเขาไหม หรือเรื่องของคุณน่ะ คล้ายกับหนังเรื่องนี้ไหม อยากรู้ มาเมาส์กันหน่อย นะคะ ว่าเขาพาเรามารับเลี้ยง แต่หนังก็จบแบบ เราไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อกันกี่ปี นู่นนี่นั่น ถูกไหมคะ แต่ที่แน่ๆ เรื่องของปนุษเนี่ย เดี๋ยวมารู้แน่ๆค่ะว่าจะจบยังไง ถ้าอยากรู้นะคะ บอกแล้วค่ะ ช่องปนุษนุชชี Storytelling Thai Canada นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องทิ้งลูก ทิ้งแม่ ทิ้งชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ทิ้งส้มตำนะคะ เพื่อจะมาอยู่เมืองนอก เพื่อติดตามสามีชาวต่างชาติมา แล้วก็ต้องมาเจอ พายุ หลายๆลูกที่ ผ่านเข้ามานะคะ แต่ก็ นี่แหละค่ะชีวิตนะคะ อีกกระจกด้านหนึ่งที่ มีหลายคนที่ไม่รู้โดยเฉพาะครอบครัวป้านุชว่า ป้านุชก็จะมาอยู่ถึงวันนี้ได้ ทาปากแดงๆได้จนถึงผมสีเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง นะคะ ก็เลยติดตามหนังเรื่องนี้เมื่อสักกี้ก็แบบเออว่ะนั่นเดี๋ยวมาคุยอยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงไทยหลายคน ที่มีความฝันอยากมีชีวิตที่ดีๆ เหมือนหนังเรื่องเนี้ย Pretty Woman เนี่ย คุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง คุณต้องเจออะไรมาบ้าง ถ้าคนไหนดีนะคะป้านุชยินดีด้วยเลย นะคะ แล้วก็ขอให้ทำดีกับตัวเองนะคะ หรือบางคนที่ยังอยู่ในโลกของความฝันอยู่นะคะ ฝันนะเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็อยู่ที่การกระทำของเราด้วยว่าเราจะตัดสินใจเลือกก้าวออกจากสิ่งที่เรา คิดว่าไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น อย่าลืมนะคะ ถ้าเรามัวแต่กลัว แล้วก็อยู่ในส่วนของ comfort ของเราในกล่องเนี้ย คุณก็จะไม่รู้ว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรที่แบบ เฮ้ย มันไม่มีอะไรน่ากลัว เต็มที่ อย่างมากเราก็เริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เหมือนกับป้านุชตอนเนี้ย แต่งงานมา อ่ะ แล้วก็มีแฟนอ่ะแล้วตอนนี้ก็มาเจอพี่ทอมเนี่ย ตอนนี้ป้านุชบอกตรงๆก็ชีวิตก็เริ่มหายใจหายคอได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของสปาต่อนะคะ แล้วก็ของคุณลูกนะคะ แล้วก็ เรื่อง business โอเคไหมคะ <sighs> อยากร้องไห้อ่ะ ดูหนังแล้วแบบเศร้าอ่ะ เศร้าว่าชีวิตมันจะจบ แบบนางหรือเปล่า แต่มันก็คงต้องจบนะคะ เพราะว่า ตอนรุดได้หย่าเขาเมื่อปีที่แล้ว กว่าจะหย่ากันได้ก็ใช้เวลาพอสมควร ถ้าไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ Nuchy Storytelling Thai Canada Nice to meet you ขอไปดื่มกาแฟก่อนนะ โอ้ Think positive and great thing will happen อ่ะ ดูซะก่อน ดูแก้วซะก่อน ขอโทษที <laughs> เผอิญอีกแล้ว มีเรื่องเผอิญอีกแล้วค่ะ ดันหยิบแก้วนี้มา Think positive Think ในทางเขาเรียกอะไร คิดในทางที่ดี แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ Nice to meet you นะคะ เดี๋ยวมาติดตามช่องปนุษกัน วันนี้ก็ฟ้ามืด อากาศค่อนข้างแปรปรวนยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย